โอ้ยกิ้งลูกบอลมาแล้ว โอ้ยนิชาไปเอาลูกบอลมาดิ เออไปเอาลูกล้อมาดิ อ่ะกิ้งกิ้งล้อนะพิงพิงกิ้งล้อ โอ้โหเดี๋ยวรอรอแขกก่อน มาเลย กิ้งมาเลย โอ้ยมาแล้ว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  ค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้นิชามาที่ไหน
วันนี้ค่ะจะจะมาจะมาจะมาบ้านยายเป้า
มามาบ้านยายเป้าที่วังทองใช่ไหมคะอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ มาเที่ยวกันแล้วก็มี มีเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม
ใช่
มีโอ้ย นี่ไงมีพี่เพียว มีพี่พีพีพี่พีพีไหนพี่พี พี่พี พี่พี พี่ครับ พี่ พี่ไม่มองกล้องเลยพี่ มีพี่พิงพิง พิงพิง มี มีน้องนัชชา น้องนัชชาเล่นทรายส่องทรายกันนะคะ อือหือเอาให้เต็มที่เลยค่ะเด็กๆงานนี้ พี่โปลิส <laughs> พี่โปลิสพี่คนโต ยายเป้ามีหลานเจ็ดคนนะคะ นี่พี่พี พี่ครับ มาถ่ายรูปกัน ออลลี่ออลลี่จ้ามา อันนี้น้องออลลี่จ้า ออลลี่จ้า จ้าเอ๋ โอ้โห น้องนัชชาร้องอีกแล้ว เป็นไรลูกเป็นไร เออ
อย่ามาออเพราะตรงนี้ ไม้มันถึงหลัง
<laughs> สนุกกันไหมคะเด็กๆ สนุกเหรอ สนุกเหรอลูก ออลลี่กับพี่เพียว พี่โปลิส พี่พี
ตอนนี้อยู่ในเมืองเปล่า
ออลลี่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 
ตอนนี้อยู่ในเมืองเปล่า
เล่นอะไรกันนิชา
มานี่เปล่า
เล่นอะไรลูก
มานี่ไหม
เล่นกองทราย
มานี่ไหม
รวมกันเราดื้อนะครับ อือหือ สุดยอด สุดยอด มันคืออะไรอะ ร้องทำไมเนี่ยลูก โอ้ยกิ้งลูกบอลมาแล้ว โอ้ยนิชาไปเอาลูกบอลมาดิ เออไปเอาลูกล้อมาดิ อ่ะกิ้งกิ้งล้อนะพิงพิงกิ้งล้อ โอ้โห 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 เอาพี่
โทษไอ้น้อง
โอ้ย เดี๋ยวรอรอแขกก่อน มาเลย กิ้งมาเลย โอ๊ยมาแล้ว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  เล่นกันสนุกสนานมากเลยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพี่นิชากับน้องนัชชาด้วยนะคะ บ๊ายบาย พี่พี่บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อ้าว ไม่บ๊ายบายลูก โอ้ย เพียวเพียวบ๊ายบาย บ๊ายบายนัชชาบ๊ายบายก่อนนัชชานัชชาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> นิชาบ๊ายบาย พิงบ๊ายบาย พิงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืม อืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไม่ต้องแชร์ก็ได้ค่ะ กดกระดิ่งอย่างเดียวก็ได้ค่ะ กดติดตามอย่างเดียวก็ได้ค่ะ <laughs>